นี่ปราสาทเนี่ยดี นะครับในการสำหรับหาบอสสามหัวนี่ครับเราเจออัศวินดำแต่จุดประสงค์เราไม่ได้มาตีนะครับเราจะหาชุด Nether เราก็ต้องตีเรื่อยๆจนกว่าหมูจะหมดพันหมูหมูมันจะมีวันหมดอายุนะครับ เราตีเรื่อยๆจนหมูจะหมดเลย เราเราต้องหา Nether ครับเฮ้ยผมโดนลงเฮ้ยผมจะตาย มันไม่มีวันหมดหรอน้องคนดูครับมันมีวันหมดไหมครับหมูอะ เดี๋ยวจะ warp ไป Nether นะครับ มีสองอย่างเราไปนรกก็ได้อย่างนี้ก็ได้ที่บ้านอย่างนี้ หรือว่าเราทับ spawn ก็ได้นะแต่ว่า ผมมีบ้านอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าผมอยากทับ spawn เพราะว่า ไอ้ข้างหน้าเนี้ยมันจะเกิดอยู่แต่จุดเดิมมันจะไม่สุ่มจุดแต่ถ้าเราทับ spawn ไปไปเลือกโลกนะครับอันนี้คือคล้ายๆ safe zone เอาไว้แลกเอาเอาไว้แบบ เป็นจุดกลางอะเอาไว้ซื้อขายของอะเนี่ยเราก็แค่มาตรงนี้
ทำไมพี่เล่นเกมไรพี่ดูเข้าถึงบทบาททุกเกมเลยอะ
มาวับแน่ คอมครับ โหพี่ สมองพี่มันเล่นเร็วครับ เห็นไหมพี่ก็จะไปโลก Nether ของพี่แล้ว อ้าว อ้าว เฮ้ย อ่าอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมรับเงินประจำเคสด้วยนี่ครับเงินประจำเคสรายวันนะครับ <laughs> คนดูครับรับรับตรงไหนเหรอครับ รับเคสประจำวันนะครับรับเงินประจำวันครับรับตรงไหนเหรอครับคนดู อันนี้ซื้ออันนี้ร้านร้านค้าซื้อขายไอเทมครับ หาเองว่ะโอ้ผมผมไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยจำได้ครับเพราะว่าอ่ะที่ผมถามคนดูอ่ะถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะผมไม่ถามหรอกเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ เนาะระบบมันเยอะ มันจะมีแบบรับเคสรายวันอยู่ นี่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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคนดูมันจะเป็นรับของรายวันเนี่ยจะเป็นเงินเห็นไหม วันนี้คุณรับของไปแล้ว คุณ อันนี้คือ
รักตรงรูจมูกคนดูควายลืมตัววัวลืมตีนบัวใต้ตมน้ำเต็มแก้ว
โอ้ เนี่ยโซ Nether เนี่ยผมเมื่อกี้มันยังรับไม่ได้เหมือนเวลาจะยังไม่ครบนะครับ อ่ะนี่เราจะไปโลก Nether เราก็แค่ warp เข้าไปอย่างนี้ อาจจะมีอะไรแป๊บหนึ่งครับ อาจจะมีอะไรผิดกฎนิดหน่อย กดมาอีกรอบนะครับอย่างนี้
ความคิดปลาทองสมองกุ้งเสอะสอนคนนั้นคนนี้
หรือว่า อ๋อ ลืมไป ทาง เราเรามีอันนี้อยู่แล้ว เรามีอันนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เราต้องไป warp ที่บ้านหรือเปล่า เฮ้ย ไปสิ โอ้ ถามนายกแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยบั๊ก
อันนี้พีเป็นเจ้าของเซิร์ฟจริงไหม อะไรก็ ถามแต่คนดู
User was moved to your channel.
ผมไม่ได้เป็นอะฮัลโหลครับนายก
ฮัลโหลครับ
มันมัน warp ไม่ได้อะครับ ลูกลูกนรกนะครับ
ลูกนรก warp ไม่ได้เหรอครับ
ใช่ครับ บั๊กหรือเปล่าครับ
น่าจะ bug นะครับแป๊บนึง
แล้วก็อ่า quest ประจำวันก็รับไม่ได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมรับไปวันนี้ผมรับไม่ได้ครับ
ไม่น่าชมว่าเก่งเลย
quest รายวันเหรอครับเอ้ยเอ่อของรายวันเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ มันศูนย์ชั่วโมงแล้วครับ แต่ไม่สามารถรับได้ครับเนี่ย บั๊กครับ ไอ้
ไอเคนเลิกบิดเพื่อนหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไหน
เนี่ยครับ รับไม่ได้ครับ
สาวสาวขำจนเสียงหลงควายลืมตัววัวลืมตีนบัวใต้ตมน้ำเต็มแก้ว
อืม โอ้ เนี่ยครับ warp ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ มีเงินเจ็ดร้อยครับ อ๋อ ของรายวันน่าจะรับได้นะครับ ผมน่าจะเหลือประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ แต่นรกมัน warp ไม่ได้ครับ ฮัลโหลครับ
นะครับ
นนรก
กำลังแก้ให้
warp ไม่ได้อะครับ นายก
ผู้ครับ
โอเคโอเคครับ
คนดูคิดเอาต้องเป็นคนแบบไหนนรกยังไม่รับเลย
โอ้โห โอ้โห วับบ้านน่าก็ไม่น่าวับได้ครับถ้าตรงนี้ไม่ได้บ้านก็ไม่น่าได้บ้านได้โอ้ได้แล้วครับนายกได้ครับไปเลยครับไปเลยครับ ได้แล้วครับ
Sound muted.
นี่ไงเราพูดดีกับคนดูเราก็พูดได้นิดอะต้องให้โดนออยไอจอก่อนใช่ไหมต้าถึงจะน่ารักเสือซ่อน
อ่าไม่ครับหมูพวกนี้จะไม่ตีเราก่อน
ความคิดปลาทองสมองหมาทำตัวเป็นย่าลมพัดซ้ายก็ไปซ้ายพัดขาวไปขาว
ถ้าเราไม่ตีมัน มันจะไม่ตีเราเลย อุ้ยเราว่ามาเรามาเจออุ้ยปราสาทปราสาทปราสาทไอ้นี่ดี
เขาแก้ให้อยู่มึงจะไปเร่งเขาทำไมควายลืมตัววัวลืมตีนบัวใต้ตมน้ำเต็มแก้ว
อันนี้ปราสาทนะครับนี่ปราสาทเนี่ยดี นะครับในการสำหรับหาบอสสามหัวนี่ครับเราเจออัศวินดำ นี่เราเจออัศวินดำด้วยเรายิงอย่างนี้ก็ได้ทีเดียวตายเหมือนกัน เฮ้ยผมไปยิงโดนหมูว่ะ เฮ้ยผมจะตายว่ะแป๊บนึงนะเอ้ยชุดผมไม่ถึกหรอ เฮ้ยผมจะตายว่ะผมต้องมาสองคนว่ะผมไม่น่าไหวนะครับเพราะว่ามัน ไหวอยู่ครับตอนนี้ไหวอยู่แต่มาผมต้องตั้งตั้งหลักครับ ปราสาทใหญ่มากครับ
เล่นแต่เกมไอ้หัวควย
เราต้องหาหัวครับหัว Nether ครับ อะไรครับรู้แล้ว เราเราต้องหา Nether ครับเฮ้ยผมโดนลงเฮ้ยผมจะตาย ไอ้เหี้ย เยอะมากอะครับคนดู เฮ้ย เฮ้ยผมว่าผมยังไม่ไหวว่าคนดูกลับดีไหมครับ อุ้ย โอ้โหหมูหมูเยอะมากเฮ้ยผมจะตายอ่ะ ฮึบ โดนสามเหลี่ยม เฮ้ย มา ปั๊มเวลก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้นะครับปั๊มเวลเหมือนกันนะครับคนดูอันนี้ผมจะบอกนะครับ ปั๊มเวลอย่างนี้ครับปั๊มเวล อย่างมาไอสัตว์มามีอีกไหม ปั๊มเวลอย่างนี้ก็ได้นะครับคนดู
เล่นกากโกโก
อะไร หินอันเนี้ยเราสามารถเอาไปทำอ่าชุด Nether ได้นะครับคนดูเห็นตรงเนี้ย เออ นี่ครับเหมือนมีอะไรดีอุ้ย สามารถเอาไปทำชุด Nether ได้นะครับอันเนี้ย อันนี้เราก็มาปั๊มเวลเห็นไหมสามห้าแล้ว
สอนมาลีก็เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา ไอ้คาครกขึ้นวอ
ทำไมอ่ะ แป๊บนึงครับผมโดนเยอะมากผมโดนเยอะมากผมสามารถตายได้อยู่นะ เพราะหมูตัวนี้มันมี damage ที่ค่อนข้างแรง อุ๊ยมันโกรธแล้วอันนี้คือมันโกรธนะครับ เราไม่น่าไปตีหมูมันครับถ้าตีหมูมันจะโกรธครับ กินเลือดก่อน นี่ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่จุดประสงค์เราไม่ได้มาตีนะครับเราจะหาชุด Nether เราก็ต้องตีเรื่อยๆจนกว่าหมูจะหมดพันหมูหมูมันจะมีวันหมดอายุนะครับ เราตีเรื่อยๆจนหมูจะหมดเลย มันจะไม่ต้องตามเราอีก นะครับ นี่เป็นทริคง่ายๆ หมูทองอะ หมูมีวันหมดไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคนดูบอกว่ามี เดี๋ยวมันก็ไม่มา เห็นปะมันก็จะหมดแล้วก็จะหมดแล้วครับคนดู อ่าเหลือน้อยแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวหมูมันก็หมดครับ แค่นั้นเองหมดแล้วไม่หมูก็ไม่กล้ามายุ่งกับเราเราแล้ว ตัวนี้ชนค่อนข้าง
พี่ต้าออกจากเนเธอร์ได้ไหมครับ ผมไปอิสลามพอเห็นหมูแล้วใจสั่นไม่มีฮาลาลถือว่าผมขอ
ได้ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โหเยอะมาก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 เฮีย โดนหมูลุมแขก เราต้องใจเย็นนะครับคนดูไม่งั้นเราเราเสียชีวิตได้จะเมื่อ ถ้าเรามันโลกนรกมันโหดร้ายครับ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยมึง ผมต้องเอาตัวนี้ให้หมดก่อน ตาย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 อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนหมูเยอะมากโดนหมูเยอะมาก เยอะมากครับหมูเยอะมาก
พี่ตาครับอวยพรวันเกิดผมหน่อยครับวันที่สิบห้ากันยายนนี้
ฟาร์มเวลตรงนี้ก็ได้ครับ Happy birthday ครับมีสุขมากๆบ้านแข็งแรง อุ้ยอุ้ย มันไม่มีวันหมดหรอน้องคนดูครับมันมีวันหมดไหมครับหมูอะ อุ้ยเฮียเฮีย มันมีวันหมดไหมครับคนดู
อนาคตพี่คิดจะมีลูกไหมครับ
มีครับ
พรุ่งนี้เจอกันมึงจำชื่อกูไว้ให้ดีมึงต้องได้คานเข่ามากราบแทบเท้ากู
อืมมาเถอะ นี่ก็ได้เวล
กรี๊ดเป็นแต๋วเลยนะเมื่อกี้ยังสอนไม่หยุดสักพักคนดูครับครับทำไงครับ
มันทำยังไงวะคนดูมันไม่มีวันหมดว่ะ
ดูมาตั้งนานพี่ก็ยังเป็นควายเหมือนเก่งขึ้นอย่างเดียวคือปากกับอีโก
อุ๊ย
้
ผมต้องไปหา Nether ว่ะ ลบเท่าไหร่ครับ Nether อ่ะ มาดู Nether มันลบต้องต้องลบเท่าไหร่อ่ะ
หนูรักพี่มาลีมากค่ะชอบดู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 
ขอบคุณครับอาริยาครับผมครับน้อง Nether มันต้องลบเท่าไหร่อ่ะ ชุดจะพังว่ะเฮีย Nether มันต้องลบเท่าไหร่อ่ะน้อง
ศิษย์ลืมครูมันไม่เจริญหรอกนะไม่ต้องทะลึ่งสอนหรอกเอาชีวิตให้รอดเถอะ
ครับ แต่ถ้าครูลืมสิทธิ์เนี่ย ครูอาจจะลำบากเองนะ เอาเวลาไปกินหมากดีกว่าครับครู คนดูครับมันอยู่ตรงไหนอะคนดู คนดู มันต้องลบเท่าไหร่อ่ะคนดูครับ ผมบึดจำบึดเลยล่ะ โอ้ยเอาเอาผมเออผมผมเออผมมันอวดฉลาดผมมันเออมันผมมันมันอวดฉลาดเองแหละ ผมไม่น่าไปอวดฉลาดกับคนดูเลย รู้อย่างงี้ไม่น่าไปทำอวดฉลาดกับคนดูหรอก ขอโทษไปทางไปทางไหนเหรอครับ ช่วยไหนมาไหนได้ไหมครับ
เรียกหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรอเรียกพวกกูจังแต่เสือกไม่อ่านคุย
อ่านอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เวลาถามมึงก็หันมาดูสิครับอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกูหลังแหวน
มันอ๋อครับอ่านอยู่ครับน้องโอเคครับ อ่ะน้องดูดิ
คนดูครับคนดูครับมึงชอบเนาะคนจูงจมูกไอ้กระบือโคราช
โอ้ยก็อ่านอยู่มันต้องลบเท่าไหร่อ่ะ y สิบห้าโอเคครับ ต้อง y ต้องตรงกลาง
ล่าสุดไล่ครูไปกินหมากมึงจำไม่ได้หรอตอนที่คนดูเขาช่วยมึงทำนั่นนี่ไม่เคยไล่ไอต้าคงเปลี่
ผมต้องต่อไปอีกว่ะ
ถามแต่ไม่มองแชทมึงจะถามหาแม่มึงหรอลูกอีหน่อแต่
เอาไอ้เฮียก็กูตอบแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยลูกอีกะลี่ ฮะ กูกูตอบแล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยมึงก็ใจเย็นดิมันต้องไปวายสิบห้า อุ้ย เออ คนดู วาย สิบห้านี่คือยังไงอะครับคนดู วาย สิบห้านี่คือยังไงอะครับ เนี่ยผมต้องขุดลงไปอีกไหม ผมต้องตกลงไปไหมครับเอ้ยไม่ใช่ผมต้องขุดลงไปแจกข้างล่างนี้ใช่ไหม ไม่ตอบกันก่อนคือผมลงไปข้างล่าง ชุดเกราะก็จะพังผมลงไปข้างล่างแล้วยังไงต่อ แล้วผมต้องขุดลงไปลึกเลยใช่ไหมครับหรือว่าไง